มีนั่นนอกจากบ้าบู no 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 no
เฮ้ยกูจะเริ่มคลิปแล้วไอ้ควาย
นี่โอเค
เราไม่พูดกันเรื่อง no no no
เราไม่พูดกันถึงเรื่องออสการ์กากากาอ้าว
เหี้ย
ฮัลโหล motherfucker
เออ
ไม่คุย
เออ เลทหนึ่งมาสายหนึ่งเอ่อ
เลด
ฤดูหนาวหมี
กูแล้วเอาเป็นแฟนผีอะ
<laughs> เออหมีขั้วโลกกลางคืน
คุณ
คุณหา
เจอ ตัวเอง
คุณหาตัวเองไม่สามารถที่จะนอนหลับตื่นขึ้นมากับคนแปลกหน้าไม่ไม่ง่าย <laughs> ความรู้สึก
กับ
กับแม่ของคุณนอนหลับเร็วคุณตัดสินใจที่จะขยับที่ไป
เร็ว ตัดสิน ใครอยาก ไป
ไปที่ห้องเอ่อการอยู่รอดห้อง
กับ
กับไม่ไม่มากที่ทำคุณเริ่มอ่าน
เก่า
เก่าหนังสือ
หนังสือ
คุณเจอเอ่อ
ที่
ที่
เมือง
เมืองเอ่อ
ร้านขาย
ร้านขายหนังสือ
ใกล้ๆไกล
ก่อน วันนั้นโอเคกูแปลกูแปลได้เก่งมาก
ผมจะเป็นระเบิดนะ
<laughs> เหี้ยโอ้
โอ้ไม่รู้เอ็นเล่นเกมอะไรเนี่ยสื่อเลยอ่านทำไมเอ็นอ่านทำไมมันเป็นภาษาอะไรอะภาษาเยอรมัน
ภาษา ภาษาโต๊ะเอ็ดชัด
เออใช่
โท นุทุเป็น
โอเรีย
หนึ่งชั่วร้ายสัตว์ประหลาด
โอเรีย กลับมา
ความต้นฉบับจากอาลาสกัน
อะไร
คือโฟกโฟกลอร์มันมัน
คือ
มันอะไรมันจับมาหลันเหรอ
เออ
คือ
คืออธิบายได้
มี
มีสองมนุษย์
สอง
และเรนเดียร์คาตาลิสติกอะไรที่กูแปลไม่ไม่รู้มัน
กว่า มัน
มีหัวของเรนเดียร์แต่
จาก
กับมนุษย์ฟัน
มนุษย์
อันนี้คือเกมอะไรโฟวิว
เฮ้ยหยุด
แต่ละ
แต่ละ
รัฐ
รับรอบรอบหัวรอบรอบมันทั้งหมดหน้ามันมี
และ
ร่างกายของผู้ชายโตเต็มวัยแต่มี เกือก
เกือก
เพื่อเท้า ใครบรรลัยมา
มันคือหนัง
มัน มันหนังคือ ขาวจั๊วะ
ขาวจื้อ
แต่เป็น
เป็น
ปกคลุมด้วยใน
ใน ดำ
ดำขน และมันมีตาที่
ที่
ส่องสว่างในกลางคืน
สอง เกี่ยวกับ
มันบอกจะเป็นความพิเศษสูงตอน
พิเศษติด
<laughs> ตอนบนมันหินขาและสามารถเดินเหมือน
เหมือน
มนุษย์
มนุษย์ยังไงก็ตาม
ยังไงก็ตามมันก็ มันก็
แคปเบิลกลับไป
capable ของกะลูปิ้ง
กับ
เหมือน
กวาง
หนึ่งตัว
กวาง
และกระป๋อง
ไม่ใช่
เดินทาง เอ่อ ที่สูง
ความเร็ว
ความเร็วใน
หนึ่งเกือบจะ
อืม เกือบจะลอยพฤติกรรมปะมันไม่ใช่พฤติกรรม เออ
ไมเนอร์
มารยาท <laughs> ใช่ใช่เขาไม่ได้ปั่น
อันนี้ดีมากเลยนะครับเนี่ย อันเนี้ย
เออ ไม่ไม่
การอ่าน
ไม่ได้ปั่นครับ อันนี้ อันนี้ซีเรียส ไม่รู้ ไม่ได้ อันไม่ได้ปั่น อันนี้ซีเรียส
แล้วจะเป็น
มันเป็นตีมันเป็นตีเลียนหรือตีเลี้ยวอะ
โอ๊ยปากจะว่าไป
มัน
โอวิว
ก๊อฟเขามาเล่นใช่ไหม
มันตีเลียนหรือตีเลี้ยว
เฮ้ย
ก๊อฟเขา
เราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่าน เดี๋ยวเราไปอ่านประตูก่อน หน้าประตู
เฮ้ย โอวิวเราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตะกี้นะ
เออเฮ้ยหยุด
มาแปลทีละ
สแปะเออ
สี่เหลี่ยมห้อง
ยอม ยอมจำนนห้อง ให้ชีวิตห้อง
ทำไมต้องจำนนอ่ะ
แม่ห้อง
อ่า
สอน
<laughs>
เตียงห้อง
เออ
อุ้ย
ทำ
เก้าอี้เกี่ยวผู้แสบตา
ไมโครเวฟให้เราไปไหนต่ออะเราอ่านจบแล้ว เราเรากินเวลาเฮ้ยอาบน้ำห้อง
ฟอลลิ่ง
คุณต้องเราต้องกดปุ่มอะไร
นี่นี่
ตู้เย็น เปิดตู้เย็นก่อน
ห้องนี้ แม่คือห้อง
เรา เราต้องไปไหน
แม่
เราอ่านเสร็จแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย อ่านไปแล้ว อุ้ยไอ้นี่ไง โอ้โห The
เดอะทอน
The คูรุมันบอก
มันบอกว่ามันแต่งตัวเท่เดี๋ยวไปดูของผมนะ
ที่
นี่ TikTok มันมันชื่อซีอะสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว
เออ มันบอกว่า
มันแต่งตัวเท่
จะ จะเห็นทำเห็นในเดือนของ
ดู
พฤศจิกายน
ตลอด
เอ้ย
จนถึงนี่จนถึง
จนถึงมกราคม
จบ
ระหว่างพวกนี้เดือน阿拉สกา
เดือน อารัก
อืม มีประสบการณ์หนึ่งเวลาของความมืดที่รู้เหมือน
หมี
หมีขั้วโลก <chuckles> หมีขั้วโลกคืนที่พระอาทิตย์ คีเซสที่ไรซ์
ขึ้น
ข้าว
ขึ้น
<chuckles> มันเชื่อว่าโทนุ
คือ โทนุตุโทนุตุ
ทุ มันไม่สามารถ
โจมตี
เพื่อโจมตีด้านนอกของพวกนี้เดือน เพราะว่าความอ่อนแอต่อพระอาทิตย์
รอบอ
ครั้ง
รอบอ
ครั้งหมีขั้วโลกเหนือกลางคืน
เหี้ยตกใจหมดโทรศัพท์ตก
เริ่มโทนุตุ มันบอกว่า
มันแต่งตัวนี่
<chuckles> จะทำหิวและจะเริ่มมันล่า
บุก
บุกโจมตีผู้คนบ้านและกินมัน
กินพวกมัน
กินพวกเขา
เดเดมเดเดม
มันเชื่อว่า เดอะโทนุตุอ๋อ
เป้าหมาย
เป้าหมายพวกนั้นคน
ใคร
ใครสร้างบ้านห่างจากคนอื่นใน
ห่าง
ที่รับสายตาที่
ตุ๊ส
ตุ๊ส จะทำปลอดภัยจากการโจมตีหนึ่งผู้คน จะต้องอยู
อยู่
่
ใกล้ๆที่
อยู่ใกล้ๆที่หนึ่ง
หนึ่ง อื่นๆ
อื่นๆ
โอ้ยในเรื่องกินใจ
กู กูซึ้งมาก อ้าว
มันบอกว่ามันแต่งตัวเท่เดี๋ยวไปดูของผมนะใครมันมานอนนอกบ้านในวันคริสต์มาสเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ย เหี้ย
ไม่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 
เฮ้ย อันนี้น่าจะซ่อนได้
บินได้เลยใช่ไหมถ้าเกิดเจอเจอ jump scare ก็คือบินออกนอกโลก
อุ้ยเหี้ย
ไอ้กล้องอยู่ไหมไอ้กล้อง
ว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮะ
อยากไปเดินเล่นสวนหลวงไหม
อยากไปเดินเล่นสวนหลวงไหม
เออชวนมิวไปด้วยสิเพราะว่าวันนุชจะไป
อยากไปเดินเล่นสวนหลวงมาก
อยากจะไปโลตัสไปทำไมไปทำไม
ไปไปสวนหลวงดีกว่าเนาะของกินก็เยอะแยะลูก
มี มีความต้องการจะไปสวนหลวง
เราไม่พูดตันถึงทันบูโน่
อุ้ยอะไรอยู่ข้างนอก
บูโน่อ้าวโอ้มาเจอ
อุ้ย
ตกลงไปสวนหลวงก่อนเนาะ
ใช่ไปสวนหลวง
หมู
มีอะไรอยู่ข้างนอก
หมูกระทะติดค้างไว้ก่อน
เดี๋ยวโทรมาตอนอัดคลิปวิดีโอทำไม เตรียมตัวก่อนเวลาห้านาฬิกา ต้องเปิดไฟ อะไร
อะไรพวกคุณรามคำแหงเนี่ย
เฮ้ย เหี้ย อะไรวะ
กล้อง
ไอ้ก้อง เดี๋ยวกูปิดเสียงไว้เมื่อกี้ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลมาจากปักเกอร์
แม่กล้องชื่ออะไร แม่กล้องชื่ออะไร
ชื่อแก้ว
เอ้ยเอ้ย
มนุษย์ที่ทำมาจากหิมะสีขาว มีหน้าตาคล้ายๆเด็กทารกอยู่ด้านนอกหน้าต่าง
รามคำแหงเนี่ยเหรอไอ้ห้องรามคำแหง
กูชื่อรามคำแหง
ชื่อน้อมชื่ออะไรหล่นลงมาวะ
รออยู่เมื่อจะโดน jump scare
ต้องทำอะไรต่อ ไม่เข้าใจ ต้องกลับ
น้ำตาไม่ต้องเท่าใจ รู้ไหมผมรู้ใครผมรู้เจ้าพ่อมาเฟีย
โอ้โห
ไปหาใหญ่
ไม่น่าเชื่อ มีเพื่อนเป็นลูกเจ้าพ่อมาเฟีย
ผมอะลูกเจ้าพ่อมาเฟียผมบอกไว้ก่อน
เฮ้ย ประ ประตูเปิดแล้ว มีมีมนุษย์ที่ทำมาจากหิมะ ยืนอยู่ตรงนั้น เราไม่สามารถออกไปได้
ทำไมไม่ออกไปอ่ะก็ออกไปดิมันไม่ฆ่าเราหรอก
ประตูปิด
มันก็แค่ snowman
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยว stop เจอมนุษย์
ทำไม
หิมะอยู่ด้านนอก
เอ้ย
มนุษย์หิมะ
มนุษย์อะไรอ่ะ
เรืองแสง
มนุษย์เฮดอี
ป้ายหนึ่งโทนุตุ คือใกล้คือหา มนุษย์หิมะ เหมือน ฟิกเกอร์ อะไรวิช บอกว่ามีหน้าตาของตาย และกลิ่นเหมือน
เหมือน
และกลิ่นชอบมนุษย์ศพ มันเชื่อว่าฟิกเกอร์จะ surround บ้านหนึ่งหลังก่อนทอนุตุโจมตี ป้ายอีก
มันหลุดไหม
อีกอันหนึ่งป้าย มันอาจจะทำใกล้
ไม่ตอน
เหมือน excessive ความรู้สึก
ไม่ ตอน
ของความกลัว
ไม่
นี่ก่อน
ผมตอนนี้
หรือความเครียด
ก่อน
กับไม่มีสาไม่มีตรงตรงสาเหตุ
มึง snowman เขาเรียก snowman ใช่ไหมเขาเรียก snowman เป็น แอล จี บี ที แล้วเรียก snow day เดหรือเปล่า
อ๋อ snowman มนุษย์หิมะ
snow day เด
ถ้ามันไม่ใช่มนุถ้ามันไม่ใช่มนุษย์ เราควรเรียกมันว่าอะไร
เรียกว่า
อะมนุษย์หิมะหรือเปล่า
โอ้เอามาโอ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวถอดออกก่อนแป๊บนึง
เราต้องทำอะไรต่อ ได้ยินเสียง เสียงอะไร ปล่องไฟ
Your phone ringing, your phone.
หรือว่านั่นจะเป็นทอนุกตุอย่างที่เขาว่ากันไว้ในหนังสือ โทนุกตุ
ก็แบบ
ก็แบก อะแบก ทำจากขน which มันใช้เพื่อขโมยเด็กจากบ้าน มันทำโจมตี มันก็
สุสูนามิ้
ไม่รู
บรรเลงแล้วน้องใครรู้
ไหน เด็กไปตอนมันถูกเอาไป บ้างก็บอกทอนุกตุกินพวกเขาวิญญาณเพื่ออัตเทนอิมความอมตะนอกอาเตอร์แดดมันเก็บพวกเขาเพื่อกินทรูเอาท์เดอะเรสของปี
อะไร
ร้อน
ยืนดูเฉยๆยังไม่มีใครทำเราได้
อย่างนี้เราอะไร้เทียมทาน
นาโนแม็กกินไงลูกชาย
อืม
นาโนแม็กชีนสัตว์
สลามอะลัยกุม
เข้าประตูแม่ไม่รอเดี๋ยวแม่นะน่าสารก็เอ๋ยก็ไงก็ไงในราวมึงต้องพูด entertain แบบนี้
โอ้
เน่ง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 
สี เสียง เสียง เสียงขย้ำเล่นต่อได้ไหม
ต่อเลยมึงเล่นต่อเลยเดี๋ยวกูร้องเพลงให้ฟัง
ไม่มึง โอเค
I'm in the thick of it, everybody knows. They know me right, so I see it and they post. I don't know, no, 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 I stand just go. Holding me, sometimes you wanna go, I'm no.
มันเชื่อว่าทางเดียวที่ทอนุกตุสามารถกระป๋องตาย คืออดตาย เพราะฉะนั้นหนึ่งครั้งมันหาบ้านหนึ่งหลังเพื่อโจมตี มันไม่มีอะไรสักอย่างที่กระป๋องทำเสร็จเพื่อหยุดมัน
บีไม่ได้แปลว่าเป็นนะ
มึงเล่นต่อได้ไหม
ดูต่อเลย I'm in the thick of it And it's I skin it and it pulls. I don't know, no, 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 ice, I'm just go. For the real city, for the for I be told. I be the bright, for the city, for the moon. That's the time, for the pretty, for the moon.
คุณแม่
เหมือนเคิร์ทโคเบนเลย
คุณแม่ คุณแม่ ควักความ
หน้าเหมือนไอ้ตุ๊กเลย
ว้าย
โดนโดนตู้ตอบหามึงโดนตู้แล้ว
แล้วเกมมันออกอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ไอ้กล้องแม่งหายไปแล้ว
ใครบอกเกมนี้กากหรือโดนโดนลูกตู้อุบบ้าง
เฮ้ยเล่นเกมจบแล้ว รู้สึกยังไงหลังจากเล่นเกมบ้าง
รู้สึกเหมือนโดนปลดปล่อย
โดนปลดปล่อยยังไง ต้องระวังทอนุกตุเข้าใจไหมทุกคน
ไม่ มึงก็ควรไปนอนนะ
ฮะทำไม
มึงไม่ต้องมาอ่านหนังสือเหี้ยอะไรหรอกไปนอน
มันสามารถฆ่าเรา มันกระป๋องฆ่าเราจนตายได้นะครับ มันสา มันกระป๋องฆ่าเราจนตายได้ เพราะฉะนั้น
โอ้โห
นอนกลับไปนอนบนเตียงที่แสนสบายของคุณก่อนที่คุณจะกระป๋องไม่จะไม่กระป๋องนอนได้ อะไร
อ้วก
อะไร อะไร ขนมที่ไม่มีชื่อแต่กินแล้วอร่อยมาก มาทำอะไร ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ
ไม่รู้อืมดึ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 มทุกคนมองอะไรทุกคนมองอะไร